ทัพบก ปกป้องคุ้มครองไทย ทัพเรือ ยิ่งใหญ่ในศักดิ์ศรี ทัพอากาศ ผงาดฟ้า ปัตตภี คุ้มครองทุกชีวีประชาชน สวัสดีครับ สำบายดีครับ ทุกคน ทุกชีวิต ทุกหัวใจ เล่าเรื่องเหตุการณ์ล้านชีวิตกับผมจิตร จินดากุล ขอให้ ชื่อเรื่องแรกนี่ว่า ยุทธนาวีชีวิต จากเหตุการณ์ระทึกขวัญ ทีม ฟุตบอลหมูป่านะครับของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไป ติดอยู่ในถ้ำ ขุนน้ำนางนอนนะครับ ได้ปลุกกระแสต่างความสนใจไปทั่วโลก เขาได้เห็นพลัง ความฮักความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศ ทุกหมู่เหล่านะครับบ่ว่าจะเป็นภาครัฐและก็ภาคเอกชน รวมทั้งทั่วโลก ที่ส่งกำลังใจ เข้ามาซอยนะครับให้วิกฤตการณ์เทื่อนี้มันผ่านพ้นไปด้วยดี เหตุการณ์เทื่อนี้เฮ็ดให้เฮาได้รู้จักกับ จ่าแซม ผู้เสียสละ กับผู้มีความกล้าหาญและก็เสียสละรู้จักกับ คุณหมอภาคนะครับพันเอกนายแพทย์ภาค โลหานชุนนะครับนายแพทย์ผู้ที่มีความเมตตานะครับมีบทบาทสำคัญคนหนึ่งกับการช่วยเหลือชีวิตทีมฟุตบอลหมูป่าเทนี เฮาได้รู้จักกับความรู้ความสามารถ ของท่านพ่อเมืองนะครับท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร และก็อีกหลายผู้หลายคน แต่ว่าที่น่าเว้าถึงนะครับก็คือ ทหารหน่วยรบพิเศษ ของกองทัพเรือนะครับที่เฮารู้จักกันดีในนามของ หน่วยซิลนะครับซึ่ง แต่ก่อนนั้นก็จะบ่มีไผรู้จักปานใดครับ แต่ว่าเหตุการณ์ กู้วิกฤต ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเทื่อนี้ครับ หน่วยรบซิลได้สร้างวีรกรรมนะครับแล้วก็ต่างชื่อเสียงนะครับให้เป็นที่รู้จักกันกระชอนโลกทั่วไป นะครับอันนี้คือ ความเก่งความสามารถพิเศษของ ทหารไทย ถึงแม้ว่าเขาจะบ่แม่นลูกหลานพญานาคมาอวตารแต่เขาก็คือคนไทยทหารไทยลูกทะเลไทยลูกประดูไทยดอกประดูสิบ่มีวันล่วงโรยไปจากใจและความทรงจำของคนไทยทั้งประเทศผมได้เขียนเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งเพื่อเชิดชูวีรกรรมความดีความเก่งความสามารถของหน่วยซิลขึ้นมาเทื่อนี้นะครับโดยให้เกียรติยศพลเยี่ยมนะครับเป็นศิลปินจากจังหวัดยโสธรเฮานี่เป็นคนขับร้องขึ้นมาเพื่อบันทึกความทรงจำของหน่วยซิลเอาไว้นะครับพี่น้องลองท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับลองฟังเบิ่งครับว่าเพลงนี้เป็นจังไดแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยครับเด้อกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพราะว่าบันทึกเหตุการณ์เล่าเรื่องเหตุการณ์ล้านชีวิตกับคิด จินดากุลจะมีต่อไปเรื่อยๆครับนำเรื่องเล่าชีวิตของแต่ละคนเขามาเว้าสู่พี่น้องฟังตอนต่อไปนะครับติดตามนะครับเด้อผมจะเว้าถึงเรื่องของคนดีไม่มีแสงสุดท้ายที่ขอบฟ้าจะเป็นจังไหนติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
ลูกประดู ผู้พิชิตบาดาล ยอดทหารเชี่ยวชาญใต้น้ำดำดิ่ง ยามศึกรบหนัก ยามพักไม่เคยหยุดนิ่ง ฝึกซ้อมเตรียมพร้อมทุกสิ่ง รักยิ่งคือประชาชน สุภาพบุรุษเยี่ยมยุทธการรบพิเศษ ชัยมีฤทธิ์เดชเหมือนผู้วิเศษเวทมนต์หัวใจแข็งแกร่งทรหดอดทนเก่งกล้าเกินคนเทิดทูนชาติศาสตร์ราชา ผู้เสียสละปิดทองหลังพระด้วยธรรมข้าควรจดจำผู้นำแห่งพื้นนาวา นามหน่วยรบสิ้น ยกนิ้วให้ด้วยศรัทธา ทหารพระราชา นักรบกล้าของแผ่นดิน ลูกประดู นักสู้แห่งแดนสยาม ขึ้นชื่อลือนาม ความดีความเก่งทั้งสิ้น ทหารเรือในดวงใจ ของไทยทั้งแผ่นดิน ผู้ร้องให้โลกได้ยิน นกนางนวลบินมอบความรักให้สิ้น ผู้เสียสละ ปิดทองหลังพระด้วยธรรม ถ้าควรจดจำผู้นำแห่งพื้นนาวา นามหน่วยรบสิ้น ยกนิ้วให้ด้วยศรัทธา ทหารพระราชา นักรบกล้าของแผ่นดิน ลูกประดู นักสู้แห่งแดนสยาม ขึ้นชื่อลือนาม ความดีความเก่งทั้งสิ้น ทหารเรือในดวงใจ ของไทยทั้งแผ่นดิน ผู้ร้องให้โลกได้ยิน นกนางนวลบินมอบความรักให้สิ้น วีรกรรม ทำหลวงขุนน้ำนางนอน จำได้แน่นอน ไม่มี ใครลืมสิ้น วีรกรรม ทำหลวงขุนน้ำนางนอน จำได้แน่นอน ไม่มี ใครลืมสิ้น